สวัสดีจ้า
พี่เกดเข้ามาพี่เกดก็มานั่งแปลเนื้อเพลงให้ทีละท่อนค่ะ
เหมือนแบบ ให้เรารู้สึกไปกับเพลง
ฝน ฉันรู้สึกที่ปลายนิ้ว ฉัน ได้ยินตรงหน้าต่าง
เปิดร่มออกมาให้ฝนตกเรารู้สึกว่าแบบ ฝนมันโดนเราแล้วก็เราก็กลายเป็นแบบคนใหม่เหมือนแบบโอ้นี่เหรอความรักอะไรอย่างนี้
ฝน แล้วพอจบแล้วเพลงนี้อีกเพลงหนึ่งเพลงนี้จะมันหน่อย ฝนตกผู้ชายเรื่องฝนเหมือนกัน Raining Men ฝนคือแปลว่าผู้ชายเต็มไปหมดอะ สำหรับเกดเนี่ยในแบบเราเอาเข้ามาใช้เป็น sex toy ธรรมดาอะ หยิบเสื้อให้ฉันหน่อยมามันนัวเนียให้ฉันรู้สึกเซ็กซี่รู้สึกอะไรเงี้ยให้ผู้ชายที่ดูอยู่เนี่ย ให้เขารู้สึก ว้าว เร้าร้อน
กินผู้ชายมีนายแบบด้วยก็แบบ ให้แบบว่าถอดเสื้อให้นายแบบอะไรอย่างเงี้ยแบบ เควียงลมเควียงนู่นเควียงนี่อะไรอย่างเงี้ยหนูก็แบบ มันดูสะใจดี
เดี๋ยวขอรอดูนายแบบก่อนค่ะ
fashion โชว์นี้เนี่ยมันจะไม่เหมือน fashion โชว์ที่เราเดินอยู่ทุกวันนี้อันนี้จะมีดราม่าอันนี้จะมี feeling จะมี acting เข้ามาตอนที่เราจะไปซ้อมที่เวทีอะเปลี่ยนชุดแล้วเอารองเท้าจริงทุกอย่างจริงหมดเลย Models come outside please male models อ่ะยืนเข้าเดินออกมาแล้วก็เข้าที่จุด หน้าไม่ได้เป็นแบบนี้สนุกสนานเฮฮาอย่างนี้อ่ะเดินมาวู้ฮู้อย่างนี้ได้เลยนะแล้วก็หยุดอาจจะหยุดแล้วก็อย่างนี้ได้บ้าง pattern ของเรา ดีค่ะแต่เด็กต้อง execute ต้องทำให้ได้ อ่ะขอเพลงค่ะ So I want you to like to the girls, right? Just kind of like, oh, sexy, whatever. Yes. อ่ะโพสไปเล่นกับผู้ชายด้วยหนูอย่างนี้ได้เลย
หนูไม่ค่อยมี inner เซ็กซี่สักเท่าไหร่อ่ะ หนูไม่ถนัดอะ
มีหลายๆอย่างที่มิ้นทำไม่ได้ มือเธออีกแล้วอะแค่นี้อีกแล้วอะเล่นละครเวทีอะรู้จักใช่ไหมนั่นอะอยู่บนเวทีนั้นอะไม่รู้เหมือนกันว่าวันนี้จะเป็นยังไงผลจะออกมายังไง โพสสิโพสมุมไปยิ้มปากเป็นอะไร ไป อีมิ้นแกไม่ยิ้มเลยอะเป็นอะไรวะ
วันนี้ตาหนูไม่ค่อยยิ้มอะหนูก็ไม่รู้ตัวเองว่าทำไมวันนี้มันแบบ ไม่ค่อยยิ้มเลยอะ
ไป อย่ารออย่ารอเร็วๆเดี๋ยวเพลงจบ ไปเร็วเดินเลยเดินเลย เดินเลย อ่ะเพลงนี้พังเห็นปะ ทุกคนช้าไป ทุกคนช้าไปช้ามากๆเลยมันต้องเร็วกว่านี้ acting อ่ะมันต้องมากกว่านี้แล้วตอนเล่นอ่ะอยากให้สนุกกว่านี้เหมือนไปเที่ยวกับเพื่อนอ่ะแล้วก็สนุกอ่ะแล้วเจอผู้ชายแล้วก็ อะไรอย่างเงี้ย
ก็ต้องรอดูอ่ะตอนนี้ยังแบบคิดไม่ออกอยู่ตรงนั้นมันก็เป็นสัญชาตญาณนะคะเดี๋ยวรอดูเอา
ขอเชิญทีมลูกเกดครับ
เกดก็มีความรู้สึกว่าวันนี้เขาไม่ได้อยากจะเห็น fashion โชว์ธรรมดาธรรมดา ก็เลยอยากจะเพิ่มเป็นในเรื่องของการ acting หรือมีความดราม่ามี story เข้าไป ถ้าเด็กเขาทำได้เนี่ยคิดว่าแค่ opening ก็จะมี wow factor แล้วค่ะ
ทำไมทุกคนให้ feeling เหมือน จีจี้ฮาดิดเลยอะ
ที่แรกคิดว่ายังไง
อย่างแรกเลยดูแล้วลื่น
ดูแล้วลื่น
ดูแล้วน่าดู
อันนี้ว้าวจริงว้าวจริงชอบ
เป๊ะทุกอย่างเป๊ะหมดดีมากๆค่ะ
ตามกฎกติกาเนี่ยจริงๆแล้วห้ามให้นางแบบเปียก อารมณ์ในเพลงแรกของเบรนเนี่ยเรียกว่าอะไรไม่อยากให้เปียก
ครับผม
ถูกไหมคะ
ครับผม Product หรือสินค้าที่อยู่บนตัวน้องๆไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้ากระเป๋าและนาฬิกา ออกมาให้เห็น total look แล้วมันเด่น
อันนี้เป็น strategy ของเมทิค่ะ ในกติกาบอกว่าเสื้อผ้าห้ามเปียก มีแบบเปียกนิดๆหน่อยๆปล่อยๆได้ไหมคะ หรือว่าเอาแบบแห้งสนิทเลย
ได้ครับแต่ขอให้ออกมาแล้วอยู่ในลุค Guest Girl
โอเค
ครับผม
พอมันได้ยินเสียงกรี๊ดอะเสียงปรบมือแล้วมองหน้ากรรมการแล้วเหมือนหนูเหลือบตาไปมองคุณแม่แล้วเขายิ้มแล้วเขากรี๊ดหนูรู้สึกว่าโอ๊ยเหมือนแบบคือมัน happy มากอะพี่
นายแบบก็ดี เขาก็แบบให้ความร่วมมือเราดีมาก
นายแบบแบบกรุบมาก
ทีมพี่เกดวันนี้ก็คงต้องขอชมอะนะคะ ว่าก็โอเคเขาก็ทำได้ครบ แต่มันอยู่ที่ว่าบางทีกรรมการอาจจะมองว่ามันเวอร์ไป หรืออาจจะมองว่าโอเค อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็รู้อยู่แล้วว่าแพ้แน่ๆค่ะ
บีก็คงเห็นแล้วใช่ไหม ว่า แม่ of the catwalk คือใคร ไม่ใช่บีแน่นอน